ไปต่อกันที่ทางด้านทับลานนะคะที่มีการรวมตัวกันกับชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่จิตอาสาทุกๆท่านค่ะช่วยกันเร่งทำแนวกันไฟในป่าที่มีจุดเสี่ยงกว่า สามหมื่น ไร่ค่ะ นายสมเกียรติพวงเกาะหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าทับลานได้นำกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานพร้อมด้วยอาสาสมัครป้องกันควบคุมไฟป่าและประชาชนจิตอาสากว่า สามสิบ คนออกไปช่วยกันทำแนวกันไฟบริเวณรอบเขาจอมทองในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานในพื้นที่บ้านใหม่จอมทองหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาเพื่อป้องกันไฟป่าเพิ่มเติมเป็นชั้นที่สอง หลังจากก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการทำแนวกันไฟไปแล้วหนึ่งรอบแต่ปรากฏว่ายังคงเกิดไฟป่าและสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่กว่า สิบ ไร่ โดยแนวกันไฟชั้นใหม่นี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการกำจัดเศษใบไม้กิ่งไม้และหญ้าแห้งเว้นเอาไว้ให้เป็นแนวยาวกว้างกว่า แปด เมตรบริเวณช่วงกลางเขาจอมทองโดยรอบระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร โดยจะทำให้เป็นแนวกันไฟกรณีที่เกิดไฟป่าลุกลามรวดเร็วจนไม่สามารถควบคุมได้ทันเพื่อลดความเสียหายให้กับพื้นที่ป่าให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้นะคะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานที่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่เสี่ยงที่มักจะเกิดไฟป่าขึ้นเป็นประจำทุกปีประมาณ สามหมื่น ไร่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่อุทยานที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน และบางส่วนเป็นภูเขาที่แยกออกจากป่าอุทยานแห่งชาติทับลานอย่างชัดเจนค่ะ ทำให้เมื่อเกิดไฟป่าความเสียหายก็จะอยู่ในวงจำกัด แต่อย่างไรก็ตามพื้นที่ส่วนนี้ยังคงมีปัญหาการจุดไฟเพื่อหาของป่าโดยเฉพาะในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงฤดูกาลผักหวานป่าจึงทำให้เกิดไฟป่าขึ้นบ่อยครั้ง และในห้วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เกิดไฟป่าขึ้นบริเวณจุดเสี่ยงนี้ไปแล้วสี่ครั้งแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครสามารถเข้าระงับเหตุได้ทันท่วงทีจึงทำให้เกิดความเสียหายต่อสภาพป่าไม่มากนักแต่ก็ยังส่งผลต่อสภาพป่าโดยเฉพาะต้นไม้ขนาดเล็กได้รับความเสียหายประมาณ สองร้อย ไร่ ขณะนี้นอกจากทำแนวกันไฟเพื่อจำกัดความเสียหายในป่าแล้วทางเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครยังได้ร่วมกับชาวบ้านจัดเวรยามเพื่อตรวจตราป้องกันมือดีจุดไฟเผาป่าและจัดชุดเคลื่อนที่เร็วคอยเข้าระงับไฟป่าทันทีที่เกิดเหตุค่ะ